โอเคแล้วมันจะเป็นดอกกุหลาบแล้ว
เอาเกินเพลูก ไปต่อฮะหันไปต่อแล้วมันก็สวย หนูต้องเริ่มจากนี้ ไปต่อ
ดูก่อนว่าจะเป็นกุหลาบไหมเอาเว้นกลีบ
แม่
อันนั้นมันยาวไปลูก
ลูก
เอาเหรอ
เออ
เอออันนี้เออน่ะ
เอาดีทางการแสดงเหมือนเดิมมาดีแล้วพี่ว่านะ
กุหลาบอันนี้แมงกินกะ
กุหลาบแมงกินไม่
โอ้ แมง
นะ
แมงแมงนูน
แม่ก็ได้อยู่กุหลาบกุหลาบหิน
เอองามนะ
สวยสวย
โอ้
นั่น
เอาเตอะแม่
อันดา
เหรอเนี่ยฮะเต้นงาม
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
สวยสวย
นี่
ครั้งแรกมันได้
พอจะเป็นกุหลาบไหม
กุหลาบหิน หรือกุหลาบน้อย
อืม
นี่ได้อยู่